ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำ ไปเหน็บไว้รู้ว่าตอนค่ำมีใจความว่ารักต้อยล้นใจ สี่ห้าวันผ่านนงครานก็ไม่เอาไป คงเห็น
มันต้อง
สวยซะด้วย
เก็บไว้
งานบ้านเฮาครับงานบ้าน
เอาถ่ายคนซอยหมูทำไมเว้ย
แอน
เห็นแต่มือเว้ย
อ๋อเห็นหมดแล้วนะ
เห็นไหมเลยนี่ไหนลองดูดู
แกงอะไรครับนี่
แกงกะทิ
มันไม่เหลืออะไรแล้ว
หืม
มันเหลือไหมกะปิ
แกงมะเขือ
ตับไตไส้พุงก็หมดแล้วนี่ต้มยำ
นี่ต้มยำต้มยำนะครับ
ต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำต้มยำไก่บ้าน
อ๋อดูหน้าดูหน้าก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกไก่ให้ดู
อืมอืมไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม ตอนไก่
อืมน่ากินมากน่ากินมากต้มยำแบบบ้านๆเนาะ
อืม ต้มยำไก่บ้าน
ครับ
โอเคนะคะ
ครับ
แกงบอลค่ะบอลสดสดร้อนร้อนๆ
นี่แกงบอลนะครับบอล
ควันไอขึ้นช่วยๆเลย เห็นไหมคะ
งานเขาก็นี่ครับ บ้านนอกเราก็จะประมาณนี้นะครับ ผม
ใช่
ดูแม่ครัวนี่แม่ครัวคนสวย
โอ้ยแม่ครัวอา
นี่พนักงานล้างจานนะครับผม
วันไหนที่เขาอยากได้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ โฆษณาอย่างนี้
เรียนสำเร็จออกมาเหมือนกัน เสียดายความฝันก็ยังไม่ทันชื่นใจ
รูปน่ะมันหมด
ห่วงใย
เดี๋ยวทำเดี๋ยวจะส่งไปให้
วันนี้ลูกครูคนใหม่
รูปไหมน่ะได้ยินไหมน่ะ
จะเก็บคันไทย
แม่
ของพ่อขึ้น
รูปพ่อนะ
มีหรือ
ในตู้
อาบใหม่เนาะ
มีหรือ
อืม
ดูต้องมาถึง
เย็นไหมน้ำ
เดี๋ยวนี่จะให้รูปแบบที่เขานั่งสมาธิเนี่ยรูปปัจจุบันนี่จะเป็นรูปอะไรต้องหนุ่มโน่น
นั่งว่าอยู่
รูปเนี่ยตอนสมาธิเนี่ยเออนั่นเนี่ยจะได้ดูพอออกมาเห็นจะได้ดูโอยุบหนอพองหนอจะได้รู้
ทำแบบไหนเนาะตรงไหน?